สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ชัยรุ่งยนต์รถยนต์มือสองของแท้นะครับเราจะมานำเสนอรถ เก๋งคุณภาพนะครับรถเก๋งคุณภาพเป็น Mitsubishi Attrage นะครับตัวนี้ จะเป็นรุ่น GLS นะครับ GLS นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ daylight ด้วยนะฮะ มีไฟตัดหมอกนะครับ ดูหน้าตาแววตาไฟหน้ายังสดใสนะครับ ครับ ดูรอบนอกดู รอบรถเลยกันนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับ สภาพแม็กยัง สวยงามนะครับ ดูสีสันนะครับยังไม่เคยทำสีมาเลยนะครับ ดูรอบรถไปเลยนะครับ ดูรถด้านท้ายรถหน่อยนะครับ คันนี้นะครับ ดูภายในด้านท้ายรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับดูได้เลยครับไม่เคยติดแก๊ส ด้านหลังกว้างนะครับแล้วก็ ดูจากตะเข็บนะครับตะเข็บยังเป็นสีครีมเนี่ยแสดงว่ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับเนี่ยดูตะเข็บได้นะครับ ยังเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบกุญแจ อาจจะเป็นระบบกุญแจ keyless นะครับเพียงท่าน พกกุญแจไว้พกรีโมทไว้กับตัวนะครับก็สามารถเปิดล็อก ได้เลยนะครับท่านสามารถเปิดได้เลยนะครับอันนี้คือกดเปิดนะครับหรือท่านจะกดล็อกตรงนี้โดยไม่ใช้กุญแจเลยนะฮะ นะครับ กดเปิดครับ ดูภายในกันนะครับผม คันนี้นะครับภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานสภาพเบาะยังสวยนะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็น ระบบ Single Function นะครับมี ระบบปุ่มเปิดวิทยุนะครับแล้วก็จะมีตัว Airbag นะครับ จะเป็นระบบ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ กดครั้งที่หนึ่งเปิดไฟนะครับ เปิดไฟนะไมล์55,000นะครับไมล์55,000นะครับ เราเหยียบเบรกอีกทีนึงก็กดสตาร์ทนะครับ แอร์นะครับระบบแอร์จะเป็นระบบออโต้นะครับ ปุ่มออโต้นะครับ คันนี้จะมีจอนะครับ มีกล้องหลังนะฮะมีกล้องหลังนะครับ มีแล้วก็มีบลูทูธนะครับ แอร์นี่หนาวเลยนะเนี่ยแอร์หนาวเลย นะครับ คอนโซลภายในถือว่ารถคันนี้ยังเรียบร้อยมากนะครับยังถือว่าสวยนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ถือว่ารถยังสมบูรณ์มากๆครับรถใหม่แค่50,000 กิโลนะครับ เบาะหลังโอ้โหยังสมบูรณ์แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ดูภายในห้องเครื่องนะครับดูจากสังเกตจุดแรกจากแผ่นกันความร้อนนะครับ ยัง ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์นะครับ ดู ตะเข็บนะครับ ตะเข็บจากโรงงานนะครับ ยังไม่มีรอยเลยครับคันนี้มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะครับน็อต ไม่ขยับนะครับ ดูน็อตไม่ขยับนะครับ ทุกอย่างภายในเครื่องสมบูรณ์ที่ข้อแปดอะไรยังอยู่สมบูรณ์ครบนะครับ คันนี้นะครับ ราคา เริ่มต้นราคาที่เราเปิดเริ่มต้นอยู่ที่ 228,000 นะครับ 228,000 สำหรับเจ้า Attrage ปี 2016 ราคา 228,000 นี้ ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ และก็ ถ้าท่านที่มีเครดิตดีนะครับ สามารถทำฟรีดาวน์ได้นะครับทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ งวดก็ อยู่ประมาณ 5,000 5,100 5,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ งวดก็ถูกนะครับ ราคาก็ถูกแต่รถคุณภาพขนาดนี้นะครับ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ก็สนใจนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ 081-754-0620 081-754-0620 นะครับ ขอบคุณนะครับ
Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?